ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนตุลาคม 2565 นะ ก่อนที่อาจารย์จะเลือกไพ่นะคะ ก็ให้ชาวกรกฎนะอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้ามีเรื่องดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ถ้ามีเรื่องไม่ดีก็ขอให้ครูบาอาจารย์ท่านแบบว่า บอกนิดนึงว่า แก้ไขทำอะไรยังไงได้ แต่ใครอยากอธิษฐาน3ตัวตรงนะคงไม่ได้แน่ <laughs> แต่ก็มีนะมีแบบว่า FC บางคนนะดูจากเลขเนี่ยเลขในไพ่เนี่ย แล้วก็สามารถเอาไปเล่นน่ะแล้วก็ถูกรางวัลด้วยนะเห็นเขาคุยกับน้องแอดมินอยู่นะหลายคนนะเยอะนะอาจารย์ก็ยังงงๆว่าถูกได้ยังไง ก็แปลกดี ก็จะมีเรื่องแปลกๆจากแบบว่า FC มาเล่าให้ฟัง เหลืออีก2ใบนะคะ วันนี้อัดแบบเป็นโอเพนนะคะจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงคนคุยเสียงรบกวนอะไรบ้างนะแต่อาจารย์ก็จะพยายามพูดให้ดังๆนิดนึงนะ ถ้าเสียงดังมากก็ขออภัยด้วยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวซีเราแจกก่อน ลืมค่ะ เดี๋ยวแจกก่อนอันนี้เป็นพระของหลวงปู่ทวดนะคะนะ ถ้าใครอยากได้ นี่ให้เมนมานะคะกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ นะคะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปเนี่ยแหละค่ะ นะเมนถูกใจก็รับไปเลยมีแค่30องค์เท่านั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศรายชื่อนะในคลิป ในเดือนถัดไปนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวของปลอมนะเพราะว่าอาจารย์ไปบูชาที่วัดมาเองเลยได้มาแค่นี้จริงๆนะคะ ไม่มีเยอะตัวเองยังไม่ได้เก็บไว้เลยนะอันนี้มาให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าเมนถูกใจก็ได้ไปฟรีเลยนะคะคุณเสียแค่ค่าจัดส่งให้น้องแอดมินเท่านั้นเองนะคุณก็ไปคุยกับน้องแอดมินนะ เดี๋ยวจะให้น้องเขาหาแบบว่าขนส่งที่ถูกๆให้นะคะค่าจัดส่งคิดว่าก็ไม่น่าจะแพงเนาะเหมือนเมื่อก่อนที่เรา ส่งก็ไม่กี่บาทเนาะ20-30อะไรประมาณนี้มั้งแล้วแต่ขนส่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกัน ไพ่เศียร108ทั้ง5ใบของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เรามาดูใบแรกก่อนเนี่ยใบกลางนะ ใบกลางก็คือปู่มุจลินหนูโชคดีมากเลยปู่ไม่ได้มานานมาก แล้วก็ไพ่ถัดไปก็เป็นพระฤาษีหน้ากวาง นะอาจจะมีเสียงหน่อยนะคะ <laughs> FC นะอาจจะได้ยินเสียงนะ ข้างล่างนี้มันจะแบบว่าเปิดนิดนึงนะถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะ ก็ฟังไปขำๆไปคลายเครียดนะ แล้วก็ไพ่เบอร์88ก็เป็นพระฤาษีศรีราชนะคะที่เขาบอกว่าท่านน่ะมีอภิชาตบุตรนะคือเหมือนว่าท่านมีบุญบารมีที่มีอภิชาตบุตรมาเกิดกับท่านนะคะประมาณนี้นะคะ ก็เลยได้รับการยกย่อง นะคะ ในเดือนตุลานี้นะชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคนะมีโชคใหญ่นะ แล้วก็ ไพ่สรุปก็จะเป็นนายช่างของเหล่าเทวดานะพระวิสุกรรมหรือพระวิษณุกรรมนะคะเหล่าช่างของเทวดาก็นำความรู้อันนั้นนะ มาสอนมนุษย์แล้วก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะอันนี้ในตำนานนะคะแล้วก็อันนี้ หนุมานนะคะหนุมานผู้มีฤทธิ์มากนะคะ เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคนะในเดือนตุลาคมนี้มีโชคเช่นอะไร นะ พูดถึง โชคลาภวาสนาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงหรือมีโชคจากการทำธุรกิจนะคะทำธุรกิจอะไรเช่นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานหรือธุรกิจเกี่ยวกับอสังหานะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเป็นเงินค่าคอมมิชชั่นเงินแสนเงินล้านหรือว่าใครที่ต้องการที่จะขายบ้านขายรถนู่นนี่นั่นหรือเป็นนายหน้าเนี่ยก็คือจะประสบความสำเร็จมากในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือว่าดิวกันแล้วยังไม่สำเร็จเลยยังไม่ตกลงอยู่ดีๆเขาอาจจะมาตกลงในเดือนตุลานี้ก็ได้นะคะนะแล้วไพ่สรุปของคุณน่ะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเหมือนกันนะคะนะชาวกรกฎบางทีอาจจะตกใจเลยอยู่ดีๆก็ได้มาไม่รู้ตัว ได้มาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบไม่คาดคิดว่าอ้าว อยู่ดีๆก็เหมือนบุญหล่นทับเอาฉันได้หรออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะไม่คาดฝันว่า สิ่งนั้นมันจะได้มาแต่อยู่ดีๆมันก็มาเป็นของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อะไรที่กรกฎแบบ ไม่หวังอ่ะมันจะได้มาแบบปุบปับรับโชคเลยนะคะนะอย่างคนที่แบบว่าต้องการจะซื้อบ้านนะทำเรื่องกู้แบงก์กู้ธนาคารอะไรพวกเนี้ยก็จะผ่านนะคะมีโอกาสที่จะทำธุรกรรมทางด้านการเงินผ่านไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะเกี่ยวกับเงินนะคะเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่ๆบ้านรถที่ดินนะคะแล้วก็เงินก้อนเนี่ยมีโอกาสที่จะ รับโชคนะไม่ว่าจะได้มา ได้มาแล้วเป็นหนี้หรือว่าได้มาเปล่าๆเนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสที่จะได้มาหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยนะคะส่วนกรกฎคนไหนที่อยากจะรอลูกหรือมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีลูกอีกเพราะว่าไพ่สรุปนี้ได้ไพ่เด็กนะคะได้ไพ่เด็กได้เศียรหนุมานนะมีโอกาสสูงที่ อาจจะได้ เด็กเป็นลูกผู้ชายนะคะแล้วก็เป็นอภิชาตบุตรมาเกิดนะ อาจจะเป็นเทวดาที่มีความสัมพันธ์กับเรามาก่อนในชาติปางก่อนประมาณนี้นะคะถึงเวลาแล้วเขารู้และสายใยอยู่นี่สร้างบุญสร้างกุศลมากับเราก็อาจจะ มาเกิดเป็นลูกเราในอนาคตนะคะ หรือว่าคนที่ ตั้งครรภ์อยู่นะตอนนี้ เด็กอ่ะก็จะเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดเช่นกันนะคะแต่ว่าก็จะมีความซนมีความซนมีความดื้อมีความฉลาดอยู่ในตัวนะคะแล้วก็ทำให้บ้านเราอ่ะ เป็นสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เด็กซนเด็กดื้อก็สอนเอานะคะถือว่าเป็นเด็กฉลาดนะแล้วก็เป็นเด็กดีนะคะในไพ่นี้สอนว่าคุณจะได้เด็กดีนะคะแต่เด็กที่ดื้อเด็กที่อะไรมันก็เป็นไปตามวัยเขาละค่ะนะพ่อแม่อาจจะเครียดบ้าง ตามวาระแต่ดูจากไพ่แล้วก็เขาไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้มากมายนะคะแค่ บ้านไหนอ่ะที่มีลูกแล้วอ่ะ ช่วงเนี้ยก็ระวังเรื่องน้ำนะคะ อย่าให้ลูกเล่นใกล้น้ำนะ ลูกอาจจะมีเหตุนะให้เลือดตกยางออกนะคะ หรือว่าเล่นใกล้น้ำก็อาจจะมีอุบัติเหตุทางน้ำอันนี้ดูดีๆนะคะมีโอกาสนะมีโอกาสเพราะฉะนั้นอย่าให้คลาดสายตายิ่งมีลูกเล็กๆเนี่ยบางทีวิ่งไม่ทันนะคะ ก็ให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะคะในนี้ว่า ท่านก็เตือนมาแบบนี้นะคะ แต่กรกฎจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากเลยเกี่ยวกับทรัพย์สินนะทรัพย์สินมรดกอะไรต่างๆนานาเนี่ยทรัพย์สมบัติอะที่คุณอยากได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มานะคะเพราะ เศียร พระฤาษีหน้ากวางเนี้ย ก็จะเป็น เศียรที่แบบ ไม่คาดฝันเหมือนกันนะถ้าเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติการเงินความมั่งคั่งหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นกรกฎ ก็ให้สร้างบุญแล้วกันสร้างบุญสร้างกุศลเตรียมตัวรวยก็แล้วกันนะคะนะเหมือนกับว่า ตอนนี้รีบแผ่เมตตารีบทำบุญรีบใส่บาตรรีบนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเหมือนทุกๆคลิปที่อาจารย์บอกเพราะว่าดวงเนี่ยดูจากไพ่อันเนี้ยดีมากนะปีนี้จะเป็นปีเฮงนะคะ ปีนี้เป็นปีเฮง อันนี้อาจารย์ดูจากภาพรวมนะดูจากภาพรวมของคุณนะไม่ได้เอาของใครมาดูนะคะแต่ถ้าใครจะไปดูไอ้ตัวอะไรนะเหมือนกับ ไพ่พรหมชาติที่เขาเป็นแบบหมุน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 น่ะ อันนั้นน่ะบางทีเขาอาจเมษหรือตามนักษัตริย์อ่ะมันอาจจะไปตกไม่ดีก็ได้นะคะก็แล้วแต่ตำราใครตำรามันเนาะแต่ว่า ในปีนักษัตริย์บางรอบอ่ะ มันจะเฮงอยู่นะแต่เราจะต้องนับเป็นด้วยนะบางทีเดี๋ยวนับตำราเก่านับซ้ายตำราใหม่นับขวามันก็มีนะมันก็มีแบบเขียนมางงๆเหมือนกันนะคะก็ให้นับให้ถูกนะ แต่ว่าถ้าอาจารย์ดูจากไพ่เศียร108ของอาจารย์นะกรกฎจะมีโชคใหญ่ จะมีโชคใหญ่ไม่คาดฝันเลยทั้งในเรื่องงานเรื่องเงิน บางทีนะ กรกฎเนี่ยในเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากงานใหม่ๆด้วยนะคะจากงานที่ไม่ถนัด งานที่ไม่ถนัดงานใหม่มีโอกาสที่จะได้เงินล้านเงินแสนเลย มีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาเยอะเลยนะคะเยอะมากเลยเหมือนกับไพ่5ใบนี้กรกฎมีโชคหมดเลยนะดีหมดทุกอย่างเลยเงินก็จะมีเข้านะทั้งเงินที่งานที่เราทำประจำก็จะทำให้เงินเราตลอดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ยังจะมีงานที่ไม่คาดฝันเหมือนงานฟรีแลนซ์หรือคนที่เขาพาเราไปรู้จักอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเรา ได้งานชิ้นนั้นๆกลับมา เนี่ยประมาณนี้มันจะมีโชคมีลาภฟุกๆทางด้านเกี่ยวกับการเงินทรัพย์สมบัติเข้ามาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เรื่องของลูกนะกรกฎคนไหนที่ยังไม่ได้ลูกบางทีอ่ะลูกมาอยู่ในท้องอ่ะเราจะได้โชคใหญ่มากเลยนะคะในนี้ ไพ่เขาบอกไว้เป็นแบบนั้นนะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องการเดินทางนะขึ้นเหนือล่องใต้ชาวลัคนาราศีกรกฎไปได้หมดนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะคะแล้วก็ระวังเรื่องโควิดด้วยนะ ในส่วนของ เอาสุขภาพนิดนึงก็แล้วกันนะคะสุขภาพของชาวกรกฎณตอนนี้ให้ระวังเรื่องหลังนะคะเรื่องหลังเรื่องฝ่าเท้านะ เท้าก็ระวังของตกใส่คือมันอาจจะมีการบวมการเจ็บอะไรที่ข้อเท้าส้นเท้า หรือว่าข้อเท้าแพงอะไรแบบนี้นะคะหรือโดนหนามโดนอะไรทิ่มโดนอะไรตำแบบเนี้ย หรือว่าเดิน ผิดท่าอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะมีการ เจ็บปวดที่เท้าหรือที่หลังขึ้นมาได้นะให้ระวังพวกเส้นเอ็นต่างๆนะคะเอ็นที่หลังหรือกล้ามเนื้อหลังอะไรพวกเนี้ย นะคะกรกฎต้องระวังนิดนึงแล้วก็แขน นะแขนต้นแขนของกรกฎบางทีกล้ามเนื้อมันอาจจะบวมนะในเดือนตุลาคมนี้กรกฎอาจจะเป็นประเภทแบบว่าเหมือนบวมอ่ะบวมแล้วก็เจ็บอย่างเงี้ยเหมือนที่เห็นนี่คือบวมอ่ะมันบวมขึ้นมาแล้วก็เจ็บนะคะแต่ก็จะเป็นอยู่พักหนึ่งมันไม่ได้เป็นนานแล้วก็ให้กรกฎระวังเรื่อง เรื่องน้ำนะคะ เรื่องน้ำเช่นเรื่องอะไรโรคที่แบบเป็นซีสต์อ่ะเป็นถุงน้ำเป็นอะไรที่มันเป็นน้ำในร่างกายอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนคนที่แบบ เคยผ่าตัดหัวใจหรือผ่าตัดอะไรมาก็ตามก็ให้ระวังเรื่องน้ำนะคะ เพราะว่า บางทีมันท่วมปอดได้นะ เราจะต้องระวังในจุดๆนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นเรื่องน้ำมันจะมานะของกรกฎเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นอกนั้นอันอื่นไม่มีนะคะ ไม่มีประเด็นไม่มีอะไรมากนะคะ นอกนั้นก็ปลอดภัยดีนะ ใครที่คิดจะออกจากงานนะ คนที่ทำงานประจำที่คิดจะออกจากงาน แนะนำว่าอย่าเพิ่งออกนะตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีโชคหลายๆอย่าง แต่ว่าจะแลกมาด้วยความกดดัน กรกฎบอกอาจจะบอกว่ากดดันอยู่ไม่ได้แล้วจะไป แต่มันจะเป็นแค่ช่วงเดียวนะ ให้เลยจังหวะนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณจะมีโชคอ่ะ มันมีโชคมาจากในหลายๆด้าน รวมทั้งถึงทั้งเรื่องงานด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้มีกำลังใจนะคะ แล้วมันจะผ่านไปได้ เพื่อรอวันที่โชคดีกำลังจะมาไง ถ้าเกิดบางทีออกไป มันอาจจะทำให้เราแย่ก็ได้นะคะอันเนี้ยนะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรโดนบันดาลนะคะ ส่วน เด็กคนไหนนะที่ อยากจะศึกษาต่อนะคะ ในระดับที่สูงขึ้นไปก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วก็สมองดี แล้วก็มีโชคจากการเรียนด้วย มีโชคจากการเรียนการเดินทาง จะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่า จะไปเทคคอร์สสั้นๆ หรืออะไรพวกนี้นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ โอเค ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลด้วย มีโอกาสที่จะ ได้เที่ยวอ่ะกรกฎมีโอกาสที่จะได้พักผ่อนได้ท่องเที่ยวกับคนรักนะคะนะหรือว่ากับครอบครัวตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้พักผ่อน ได้พักสมองพักกายพักใจแบบไม่ต้องคิดอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้สามารถเที่ยวได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็เที่ยวแล้วก็ไหว้พระทำบุญด้วยนะคะ หลักๆนะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วกรกฎดีหมดเลยนะคะไพ่ชุดนี้ถือว่าจังหวะดีมากนะคะ มีโชคดีเกิดขึ้นมากเลยนะ ยังไงชมคลิปของอาจารย์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้ หลวงปู่ทวดก็อย่าลืมเม้นมานะ อย่าลืมเม้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา ดูรายชื่อกันนะคะ ในคลิปของเดือนหน้านะ ยังไงก็ขอให้กรกฎมีโชคนะคะ ให้บุญหล่นทับบุญใหญ่หล่นทับเลยนะคะ ให้เงินล้านหล่นทับเลยนะคะ นะแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ